วิธีการสร้างเมนูลัดถ่ายบัตรประชาชนนะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผมกดไปที่ Home นะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ Copy นะครับผม ต่อไปกดไปที่ Zoom นะครับผม เลือกเป็น A5 Original ฮะ Copy เป็น A4 นะครับ จะโชว์เป็น 141% นะครับ กดโอเคนะครับ ต่อไปกดที่ Edit กดเลือก 2 in 1 เลือกที่ 2 in 1 นะครับผม แล้วกดโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่ Home บวกนี่นะครับเป็นรูปบ้านนะครับผมกด เสร็จเรียบร้อยกด Password 1 2 3 4 5 6 กดโอเคนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วจะโชว์เป็นตารางรูปขึ้นมานะครับ เราไม่เอาอันไหนก็กดกากบาทตรงนั้นทิ้งไปนะครับ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดช่องที่มันว่างอยู่นะครับ กดขึ้นมาเสร็จ กดไปที่ไอคอนนะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ กดสไลด์ลงมานะครับ ที่หน้าจอที่เป็นรูปบัตรนะครับผมโอเคนะครับ นี่กดไปเลย เสร็จแล้วกดโอเค ต่อไปก็กดไปที่ name 1นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเคลียร์ก่อนนะครับ เพราะจะต้องสร้างชื่อนะครับ อันนี้ก็สร้างเป็น ID card นะครับ กด Caps Lock ID card เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับผม กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วกดฟังก์ชันเคลียร์ออกเลยครับ กด Home เลยนะครับ ต่อไปวิธีการจะใช้นะครับผมก็กดไปที่ Home เอาบัตรประชาชนวางก่อนนะครับผมสังเกตนะครับ ระหว่าง A5 นะครับผม A5 นี่นะครับ ให้วางในกรอบของ A5 นะครับผมบัตรประชาชนนะครับ นี่นะครับวางเลยนะครับ ให้เหลื่อมลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วแต่ความสวยงามนะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝาไปนะครับผม แล้วกดไปเลือกไปที่กด ID card นะครับผม แล้วเลือกถาดกระดาษนะครับ A4 กดถ่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดฝานะครับ กับหน้าบัตรประชาชนนะครับ อีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะวางที่ตำแหน่งเดิมหรือเหลื่อมขึ้นไปหน่อยก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความสวยงามนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับผม แล้วก็กดสตาร์ทหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดเห็นไหมครับ Job Finish เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมาให้เลยนะครับ เป็นรูปบัตรประชาชนนี่นะครับผมนะครับ จบขั้นตอนการสร้างเมนูลัดถ่ายบัตรประชาชน ขอบคุณครับผม